จัดไปหนึ่งมิลลิกุย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว BunnyNew ทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำคลิปตีบวกกันนะครับผม ผมก็ได้ประกาศไปทาง Fan page เนาะ ก็มีเพื่อนๆนะครับ ส่ง ไอ ดี เข้ามาร่วมสนุกกันมากมายเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเพื่อนๆคนไหนจะโชคดีกันบ้างนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจาก ไอ ดี ของผมก่อนนะเพื่อเป็นการเปิดเอาฤกษ์เอาชัยนะครับผม โอเค อยู่กับกาเรตเบลนะครับ บวกห้านะ ปี สองพันสิบหก นะครับ บวกห้าอยู่ที่ สามร้อย เอ็ม นะครับผม โอเค สี่บวกสาม ใช้แต้มนะ จ้องตามองที่อยู่รอยยิ้มนะครับผม มาครับ กาเรตเบลจะมาไหมนะ ไปแล้วครับ ว้าว โอเค แสงม่วงสวยงามนะครับผม ก็ถือว่าเปิดหัวได้ดีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดู ไอ ดี ของเพื่อนๆกันบ้างนะครับ มาครับ ไอ ดี ต่อมานะ อยู่กับวาเลนเซียนะครับผม อันนี้ก็เป็น ไอ ดี จากทางบ้านนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะติดไหมนะครับ ใช้แต้มนะ สี่บวกสาม นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ชนกัน หก ครั้งนะครับผม แต่ดูวาเลนเซียนี่เขาไม่ค่อยมีรอยยิ้มเลยนะ เขาคงไม่ค่อยชื่นชอบการตีบวกสักเท่าไหร่นะครับผม ไม่เป็นไรครับ ยังไงก็ขอให้ติดครับผม วาเลนเซียนะ อ่า ก็ยังมานะครับผม แสงส้มเนาะ ก็ถือว่าเป็นแสงเล็กๆที่ค่อนข้างสวยงามนะครับผม ไอ ดี ต่อมาครับผม อยู่กับเปาโลมาลดินี่นะ ตัวนี้บวกแปดเลยนะครับผม ปี ศูนย์หก ดับเบิลยู นะครับ ถ้าเป็นปี ศูนย์หก ยู นี่ค่อนข้างจะเก่งมากนะครับผม โอเคครับ ขอให้น้องเขาโชคดีนะครับผม เปาโลมาลดินี่บวกแปดนะ หนึ่งร้อยสิบห้า เอ็ม นะครับผม โอเค ไปครับ จ้องตาครับผม ตาเขานี่ ตาสีน้ำข้าวเลยนะ ติดแน่ๆครับผม มา อือหือ แตกไปอย่างน่าเสียดายนะครับผม กู้คืนได้บวกหนึ่งเท่านั้นนะครับผม ก็ขอแสดงความเสียใจกับน้องเขาด้วยนะ ก็ได้บวกหนึ่งไปใช้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู ไอ ดี ต่อมานะครับผม อยู่กับจอร์โจ คิเอรินีนะ ตัวนี้ก็ใช้แต้มนะครับ บวกหกนะ ห้าบวกสามนะครับผม อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เอ็ม เลยนะ ตัวนี้เขายิ้มแฉ่งเลยนะครับผม แบบ โง่เฮงเขาดีนะ ผมดูแล้วนี่ยังไงก็ติดนะครับผม รอยยิ้มขนาดนี้นะ ไม่มีพลาดแน่ๆครับผม โอเคครับผม จอร์โจ คิเอรินี ไปแล้วครับ ติดแน่นอนครับ มา นี่ไง อื้อหือ แสงม่วงเจิดจรัสงามตาเหลือเกินนะครับผม ใช้ได้ครับผม ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องเขาด้วยนะ โอเคครับ ไอ ดี ต่อมานะ อยู่กับเฟอร์มิโนนะ แต่เราจะเอาอ่าลาอูอัลบิโอนะ ตีล่อก่อนนะครับผม น้องเขาบอกมานะ โอเคครับ กดเลย อันนี้ตัวล่อนะครับผม มูลค่า ร้อย เอ็ม เลยนะ อ่ะ <laughs> ตัวล่อติดเฉยนะครับผม เริ่มจะมีลางนะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวเราจะอ่ามาตีเฟอร์มิโนนะ โดยการใช้แต้มด้วยนะครับผม หวังว่าน่าจะติดนะตัวนี้นะครับ โอเค เฟอร์มิโนนะ ขอให้น้องเขาโชคดีนะครับผม อ่า ยิ้มฟันขาวเลยนะ ค่อนข้างจะได้ลุ้นนะ แต่มันติดนิดนึงนะที่ตัวล่อมันตีติดไปตอนแรกนะครับผม โอเคไม่เป็นไรครับผม ขอให้น้องโชคดีครับผม เฟอร์มิโน ไปแล้วครับ เฟอร์มิโน อือหือ แตกไปนะครับผม กู้คืน โอ้ กู้คืนได้บวกหนึ่งเท่านั้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวขอลองอีกครั้งนะ เผื่อจะกู้คืนได้บวกห้ากลับมานะ โอ้ ก็ขอแสดงความเสียใจกับน้องเขาด้วยนะ พี่ขอโทษนะครับผม อ่า ขอบคุณที่มาร่วมสนุกกันนะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ ต่อมาครับ ไอ ดี ต่อมาจากทางบ้านนะครับผม อยู่กับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ปีนี้นะ บวกห้านะครับผม สี่บวกสอง ใช้แต้มนะครับ หกสิบสี่ เอ็ม นะครับผม โอเคครับ ถึงจะไม่มีรอยยิ้ม แต่ว่าพี่นิวเป็นคนตีบวกครับผม ยังไงก็ต้องติดนะครับผม ไปแล้วครับ ไปแล้ว โรนัลโด อ่า แสงทองสวยงามมากเลยนะครับผม โอเคครับ อ่ะ จากที่เราตีบวกห้าไปนะครับผม น้องก็ส่งมาบอกให้พี่ตีบวกหกอีกนะ อ่ะ เขาใช้เป็นห้าบวกหนึ่งเลยนะครับผม โอ้โห บวกห้าดีๆไม่ชอบนะ ชอบเสี่ยงนะครับผม รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองนะครับ โอเค ยังไงพี่นิวก็เป็นคนตีครับผม ขอให้น้องโชคดีนะครับ ถึงจะไม่มีรอยยิ้มนะ คริสเตียโนโรนัลโดครับ ขอให้น้องโชคดี มาครับ ห้าบวกหนึ่ง ไปครับ จะติดไหมนะ อือหือ ทีเด็ดครับผม ห้าบวกหนึ่งครับ เท่ากับหกนะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบหก เอ็ม นะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องเขาด้วยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวสุดท้ายของคลิปนี้กันนะครับผม อยู่กับ อัลเบโต โมเรโน นะ บวกหกนะครับผม ห้าบวกสามนะ โอเคครับ เราจะมาดูกันว่า โมเรโน จะเป็นยังไงครับผม ไปแล้วครับ อืม ค้างนิดนึงนะ อ๋อ มายัง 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 มาแล้วครับ เมเรโน โอเค ก็แตกไปนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบถูกใจยังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย